เอาวันนี้ไปเปิดประตูบ้านเรา
บ้านเราเข้าบ้านกันเนาะ
เข้าบ้านเรา เปิดประตูแล้วโอ้ยถึงบ้านเราแล้ว ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้เลยโอ้โห ขายยำไม่กี่ปีเอง โอ้ยรถเราก็จอดอย่างหรูหรา เอ้าไม่เข้าบ้านนะ
ไม่มีกุญแจ
เอ้าแล้วมาทำไมเนี่ย
บ้านเขามาตัดหญ้าให้เขา
อ้าวหามึงเอ้ย สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับวันนี้ไม่ได้พามาแซบอีกแล้ววันนี้เข้าฤดูตัดหญ้าครับผมเป็นช่วงหน้าฝนครับ ก็จะมีหญ้าตัดเยอะหน่อยครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหญ้าสวยงามนะครับเป็นหญ้ามาเลยครับผมสวยงามครับผม อันนี้ต้องตัดระมัดระวังหน่อยนะครับตัดให้สวยให้เรียบครับผม นี่ครับ ถือว่ายาวนะครับหญ้ามาเลยก็มันจะประมาณนี้นะครับมันไม่ยาวกว่านี้ครับมันก็ประมาณนี้มันจะหนากว่านี้นิดหน่อยครับผม พื้นที่ก็ไม่เยอะครับผมบ้านหลังนี้แอดก็มาตัดบ่อยนะครับเป็นบ้านของคุณครูท่านหนึ่งใจดีมากครับผม นี่ครับพื้นที่แค่นี้นะครับไม่เยอะเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วลุงแอ๊กจะบอกว่าค่าแรงเท่าไหร่นะครับตอนนี้ไปลงมือตัดหญ้ากันเลยครับผม ครับวันนี้ก็มากับป้านีเหมือนเดิม บ้านใครเนี่ย
บ้านเรา
ฮะ
ก็บ้านเราไง
แล้วไม่ทำไมไม่เข้าบ้าน
ก็เข้าไม่ได้ไงไม่มีกุญแจ
อ้าวกุญแจไปไหน
ก็เขาเอาไปไง
อ้าวสรุปบ้านใคร
เจ้าของบ้านเอาไปกุญแจ
อ๋อ มาตัดหญ้าให้เขาใช่ไหม
ใช่
โอเคตามนั้นครับผม
ไม่รู้เรื่องเลย
ไปครับตัดกันเลยครับผม นี่ครับหญ้ามาเลยนะครับ เป็น หญ้าสวยงามนะครับ นิยมปลูกไว้ในบ้านนะครับนี่หน้าฝนจะหนาครับผมต้องตัดด้วยความระมัดระวังนะครับ ตัดแบบเลี้ยงหญ้าครับผมคือหมายถึง ตัดไม่ถึงรากเขานะครับ ตัดให้สวยงามนะครับไม่ต้องถึงรากครับผม นี่ครับก็ได้เยอะแล้วครับผม เดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะตัดต่อนะครับ ได้ไปเยอะแล้ว นี่ครับ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องทำความสะอาด ให้เจ้าของบ้านด้วยนะครับ นี่ครับมันเลอะมันเทอะนะครับจัดหญ้ามันกระเด็น นะครับเราก็ต้องนี่ครับมีน้ำเราก็ฉีดแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับไม่มี เป็นพื้นปูนแบบนี้เราก็กวาดครับผมนี่ครับข้างล่างก็ต้องกวาดนะครับ ตอนนี้ป้าชินีก็ ไล่ฉีดน้ำนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับ วันหยุดรับจ๊อบตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมนะครับนี่ลุงแอ๊กก็ทำมาหลายปีแล้วไปกับป้านีตลอดนะครับ ใครจ้างอะไรก็ไปทำครับผมวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ขายยำนะครับ ป้านีก็ทำงานครับผมเสาร์อาทิตย์ก็หารับจ๊อบนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัวนะครับ นี่ครับ ตัดเสร็จแล้วก็ป้านีจะเป็นคนกวาดครับใส่ถุงปุ๋ยไปทิ้งครับทำให้เรียบร้อยนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับรับจ้างตัดหญ้าสร้างเสริมอาชีพทำให้ดีทำให้ไวทำให้เอี่ยมทำให้เขาเจ้าของบ้านติดใจรับรองมีงานทำตลอดทั้งปี คลิปนี้ลาไปก่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเอ็กซ์นะครับทำมาหากินสู้ไปด้วยกันครับผมโลกนี้ไม่สู้อยู่ไม่ได้ครับผม ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม